ข้าวต้ม Chao เท Chao Quay ปันถอกนะครับก็ บรรยากาศยามเช้าอยู่ที่เมือง Bắc Kạn นะก็สั่งข้าวต้ม แล้วก็เขาจะ ใส่
Có ăn rau không?
หอมลงไปนะครับที่นี่ครับ แล้วก็ใส่หมูหยอง ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ เครื่องใน
Đây là tim cật.
โอเค
Tim cật.
จิ้มกัด
Ừ.
ลงไปนะครับ แล้วก็อันนี้อันหมกนี่
Quẩy.
หมกไก่เบอร์เยอะ
Nghìn cái.
หมก
Nghìn cái.
กับเบิ้งเนี่ย ก็กำลังนั่งกินข้าวต้มครับ <coughs> แบบสบายๆที่เมืองนี้ ก็เดี๋ยวผม วางของก่อนครับ ฮึบ <coughs> เรียบร้อยครับ มาแล้วครับเป็น ก็จะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มปลาท่องโขนะครับเดี๋ยวจะกินโชว์สักหน่อยครับคลิปนี้วิธีการปรุงนะครับ เขาก็มีพริกไทยดำให้
Hạt tiêu.
ฮะ
Hạt tiêu.
ผักเตียว
Ừ. Gừng, mì chính,
ขิงต่างๆลองดูครับเดี๋ยว
bột canh,
ผม
nước mắm.
<laughs> โอเค ผมจะใส่ อะไรก่อนดีครับขั้นแรกใส่พริกไทยก่อนครับ
Đây là ớt.
โอเคกับเบิ้งใส่พริกไทยลงไปครับข้าวต้มนี่ผมชอบกินใส่พริกไทยผมว่ามัน อร่อยครับ แล้วก็ใส่พริกลงไปครับพริกหรือว่าเอิร์ธนะครับ โอ้พริกไทยหอมซะด้วยครับ ไม่ใส่เยอะครับเดี๋ยวเผ็ด โอเค น้ำปลาครับ แล้วก็ อันนี้คือขิงครับ ที่นี่เขาจะดองให้เป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็ ใส่ไปนะครับ ใครชอบก็ใส่เยอะครับขิงนี่กินแล้วระบายท้องนะใช่ปะ ไล่ลมในท้องนะครับถ้าจำไม่ผิด หอมครับขิงหอมเชียว เรียบร้อยนะ ถึงขั้นตอนของการมากินครับก็ เขามีช้อนให้ช้อนนี่ภาษา Vietnam คือหมงนะ เนี่ยก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันเลยครับ ผมว่ามันต้องปรุงให้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะยังไงอะ ใส่พริกไทยไปอีกหน่อย ชอบ พริกไทยดำนะ เพิ่มความหอมร้อนแรงลงไป ชิมดูครับเป็นยังไงบ้างรสชาติ อร่อยครับเด็ดขาดครับ รสมันออกเป็น คล้ายๆที่ผมเคยกินข้าวต้มเขมรนะครับอยู่ที่กัมพูชา ใส่พริกไทยเยอะข้าวต้มคำปอดเนี่ยคล้ายๆกันครับ อร่อยครับ ใช้ได้ครับ อร่อย อร่อยถูกใจครับ รสเปรี้ยวของขิงนี่มัน เป็นรสที่ผมชอบอร่อยครับ ที่แรกว่าจะกินนิดเดียวแค่ชิมๆแต่ว่าเอาไปมามันอร่อยใช้ได้เลย ทิ้นเจ้า ไข่แกะเลยครับ อร่อยครับ นี่เวลา กินนี่เพิ่งทอดมาใหม่ๆนะ แต่ไม่เห็นว่าทอดที่ไหนอะไรไง ลองดูครับ เอาปลาท่องโกจิ้มข้าวต้มกินดูบ้างครับ ก็อร่อยครับ ถูกใจ แต่มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ น่าจะซื้อมา ทอดใหม่ๆอร่อยครับ อร่อย ผมชิมอีกสักคำสองคำนะ อิ่มมาเยอะแล้วครับกินมาทั้ง อาหารเช้าของเขาทุกอย่างกินหมดเลยผม งอนล้ำ <coughs> อร่อย ไม่ผิดหวังครับเรื่องร้านนี้ ถึงแม้เจ้าของร้านที่แรกเขาไม่ได้ใส่เสื้อหรือก็ใส่เสื้อมาเรียบร้อยแล้ว
Nào, đi ăn không? Đồ ăn cháo quẩy mà.
จบบริบูรณ์อร่อยครับ ขอบคุณมากครับ